อ่ะ
สวัสดีครับ สูงแค่ไหนไกลแค่ไหนไปให้ถึง บันทึกวันที่ 11 กันยายน 2565 เราอยู่ที่คาเฟ่ลับๆครับ บ้านสวนปัญญาคาเฟ่แอด สามชุกครับ ใจไม่รักมาไม่ได้ครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้า เยี่ยม
ไม่ใช่ ก็ไม่ได้
ตัดตรงนี้ตัด
ไม่เดี๋ยว อาจจะมีเพื่อนไปด้วยคน